มาแล้วนะครับผมสำหรับร้าน Lawa Bux ที่มีบริการรับกดเพชรเขียว All Star Tower Defense rate 10 และนอกจากนี้ก็ยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆ อีก ในราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกสุดๆ ไปเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับที่ Lawa Bux ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลย เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็มากับทีมใหม่นะครับซึ่งเป็นตัวละครตัวใหม่ ซึ่งมันก็ไม่ใหม่มากมันก็หลายวันแล้วนะนั่นก็คือทีม Hunter Hunter นั่นเองนะครับทุกคนซึ่ง Hunter Hunter รอบนี้จะเป็น V2 แล้วนะครับก็คือ V แรกเนี่ยเราก็ได้ทำไปน่าจะเป็นปีแล้วนะทุกคนเพราะว่ากอนกับคิรัว แล้วก็เนเทโร่พ่อคิรัวอะไรเงี้ยนะครับมาเป็นปีแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าในวันนี้นะครับผมในส่วนตัวละครใหม่ของเราก็จะมีเป็นกอนเคนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นกอนล่างน่าจะเป็นร่างสุดยอดเนาะผมก็ไม่เคยดูนะแต่ว่าก็เคยเล่นตามเกมนี่แหละทุกคนก็ได้รู้จักกอนเคนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับผมเราก็เลยจะต้องมาจัดทีม Hunter Hunter สักหน่อยนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คือคิรัวนั่นเองนะครับซึ่งคิรัวร่างนี้นะครับก็จะเป็นคิรัวร่างที่มากับน้องสาวนั่นเองนะครับทุกคนน่าจะใช่น้องสาวเนาะเห็นเขาบอกว่าเป็นน้องสาวแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะขอพรได้ด้วยนะครับมาแบบ skill ขอพรนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะฮะซึ่งผมก็ขอพรไม่คล่องเหมือนกันไม่รู้ว่าจะขออะไรดีนะครับผมขอให้ประยุทธ์ตายได้ไหมวะ ไม่ใช่แล้วไอ้นั่นมันใช่แล้วคนละเรื่องแล้วโอเคนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็คือพ่อของคิรัวนั่นเองนะครับผมตัวละครนี้ก็ต้องเอามาเพราะว่า Hunter Hunter เรามีตัวละครน้อยนะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของชาว Hunter นะครับนั่นก็คือปู่เนเทโร่นั่นเองนะครับคนนี้ก็ต้องเอามาแน่นอนนะครับแล้วปู่เนเทโร่ก็เป็นชายที่มี orb นะครับใครที่มี orb ก็แสดงว่า All Star ให้ความสำคัญ แล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คืออุโบกินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอุโบกินเนี่ยผมก็ยังไม่รู้จักนะครับผมเป็นตัวละครตัวใหม่ๆนี่สำหรับผมนะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่เคยดู Hunter ก็นั่นแหละครับทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับทีม Hunter X Hunter ของเรา ผมคิดว่าทีมนี้น่าจะแตกเพราะตัวแอร์นะเพราะว่ามีแค่ปู่เนเทโร่ป่าวะตีแอร์เฮ้ยพ่อของคิรัวก็ตีได้แต่ว่า damage มันก็แบบไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าทีมนี้จะไปได้กี่ wave นะครับแล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่ามีเสียงฝนนะครับผมมารบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านฝนตกแรงมากนี่ครับทุกคนโอเคเอาเป็นว่าไปเจอกันในด่านเลยแล้วกันอย่าลืมทายผลกันเข้ามาด้วยว่าทีม Hunter x Hunter V2 ของเราจะไปได้กี่ wave นะครับทุกคนเอาเป็นว่าไปเจอกันในด่านแล้วครับทุกคนไปกันเย้ทุกคนครับตอนนี้นะครับเสื้อช่อง Bew Pakorn นะครับก็เปิดวางขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งอยู่ที่ราคา 279 บาทนะครับซึ่งราคานี้นะครับก็รวมค่าส่งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็คือโอน 279 บาทเนี่ยรอรับเสื้อที่หน้าบ้านได้เลยนะครับแล้วก็เราจะเปิดรับจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 นี้นะครับก็จะปิดการขายแล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบใส่นะเพราะว่าเสื้อรุ่นนี้เป็นเสื้อรุ่นแรกนะครับทุกคนแล้วก็เสื้อตัวนี้จะกลายเป็น limited ได้อีกไม่ช้าและในส่วนของสมาชิกช่องระดับ UR นะครับก็สามารถแจ้งพี่เข้ามาได้เพื่อรับเสื้อฟรีเลยนะครับทุกคน ทุกคนก็ทักเข้ามาที่แฟนเพจ Bew Pakorn ได้เลยนะครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วก็วาง speed wagon ลงไปเลยนะครับแล้วก็ skip ไปอีกไม่ใช่ดิเร่ง speed ไปสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวละครตัวแรกที่เราจะวางข้อของคิรัวมันจะเอาอยู่ป่าวะวงแบบนี้วงค่อนข้างที่จะเล็กว่ะแต่ว่าราคามันถูกไงแล้วก็เนเทโร่ก็รู้สึกว่าน่าจะตีช้านะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็โอ้โหอุโบกินก็น่าจะยังไม่ไหวนะดูจากวงแล้วนะครับอาจจะต้องเป็นวางพ่อของคิรัวไปเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวขอเก็บตังค์สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนไปกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ตังค์ก็จะมาแล้วเราก็จะวางพ่อของคิรัวเลยแล้วกันปั๊บหนีเรียบร้อยโอ้โหจัดการตัววิ่งไม่ทันตี5วินะครับแต่วงมันค่อนข้างที่จะเล็กมากครับทุกคนจะทันไหมวะเนี่ยจะทันกินไหมเนี่ยทุกคนเราอาจจะต้องวางใครสักคนช่วยนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่วางดีกว่าครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นนะครับผมป้อมเรายังรับได้อีกเยอะนะครับยังรับแรงกระแทกได้อีกเยอะมากเราก็ปล่อยมันไปก่อนละกันตอนนี้น่าจะวางเป็นพ่อคิรัว2ตัวเลยมั้งทุกคนนะแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเช skill โคตรเท่ครับกระโดดลงมากระโดดม้วนตัวปุ๊บกระโดดม้วนตัวแล้วก็กระทืบปุ๊บเชี่ยเขาเท่ว่ะคือจริงๆมันเป็นตัวละครที่มานานแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ดู skill มันเลยนะเนี่ยถือว่าเป็น skill ที่แปลกใหม่สำหรับผมเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็น skill ที่แปลกใหม่สำหรับหลายคนเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหดูครับตอนนี้พ่อของคิรัวเหยียบรัวๆนะครับผมเราก็วางอีกหนึ่งตัวแล้วกันให้มันช่วยกันตีนะครับวางที่เดิมเลยแล้วก็ up ขึ้นไปให้มันจัดการ powerful ไปด้วยนี่ครับ2ตัวน่าจะเอาอยู่ชิลแล้วนะครับตอนนี้แต่ผมลืมบอกนะครับทุกคนในส่วนของกอนเคเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะใส่ orb มาก็ตามนะครับแต่ว่า orb มันไม่ได้ใช้ได้นะทุกคนมันใช้ไม่ได้นะครับผมใส่มาได้เท่เฉยเพราะว่าใส่ orb อื่นมันก็ไม่มีผลอยู่แล้วนะครับทุกคนมันไม่มีผลอะไรผมก็เลยอ่ะใส่ orb ของกอนมาเลยแล้วกัน <laughs> เอามาให้สวยๆเฉยนะแล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวตัวแอร์เนี่ยใกล้ที่จะออกมาแล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะ up พ่อของคิรัวขึ้นมาโจมตีเลยนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดก็คือพ่อคิรัวมันตีแอร์ได้ไงตอนนั้นเคยใช้มาเมื่อ1ปีที่แล้วโดยประมาณโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับ wave ที่13ตัวแอร์ก็ออกมาแล้วเดี๋ยวผมลอง up ขั้นขึ้นไปเลยนะครับให้มันตีตัวแอร์นะที่3ขีดนะครับมี skill ใหม่แต่ยังไม่ตีตัวแอร์นะตอนนี้นี่ครับจากกระโดดเฮ้ยกลายเป็นวิ่งวนว่ะพ่อคิรัวกับคิรัวเนี่ยน่าจะเป็นสายความเร็วนะถ้าที่ผมเห็นเนี่ยทุกคนดูดิเชดแต่ว่ามันตี6วิว่ะตีเหมือนน้อยลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวแอร์จะไปแล้วเฮ้ยรีบ up skill ปึ๊บนี่ครับ skill ใหม่ดีตีแอร์จริงด้วยทุกคนมาแล้วไหนดูซิ skill ตีแอร์อ๋อจะเป็น skill ลอยขึ้นมานะครับผมแล้วก็ปล่อยพลังออกจากมือนะครับทุกคนพลังตัวนี้จะเป็นสีม่วงว่ะ up ตันเลยว่ะเฮ้ย up ตันก็ไม่แพงนะทุกคนแล้วก็ damage อยู่ที่12,000ก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าก็รับมือต้นเกมได้นั่นแหละโหแต่ว่าตีโคตรช้าเลยว่ะตี10วิเนี่ยถือว่าช้ามากนะครับทุกคนแล้วก็เนเทโร่ก็น่าจะตีช้าเหมือนกันนะครับโอเคก็จะประมาณนี้โอ้ยเชี่ยลืม ลืมอัพตังเอาและอัพตังช้าแล้วโอ้โหเป็นกรรมช้าไปน่าจะ wave หนึ่งเลยเนี่ยทุกคนโอ้โหตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าลำพังแค่พ่อของคิรัว2ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะคือมอนมันวิ่งไวนะครับทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจัดการได้หรือเปล่าเฮ้ยแต่ว่าอยากได้ตัง wave นี้ว่ะถ้าเราอัพเนี่ยเราได้เนี่ยเฮ้ยแต่เราต้องขายตัวนี้เพื่ออัพทันไหมโอ้โหอัพไม่ทันไอ้เชี่ยเอ้ยพลาดว่ะเวรกรรมละไม่เป็นไรอ่ะวางลงไปใหม่เสียดายตังค์ว่ะเมื่อกี้โอ้โหอ่ะเราวางไป3ตัวเลยเพื่อให้มั่นใจว่ามันจะไม่หลุดอย่างแน่นอนตอนนี้ตังเราก็อัพเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาดู skill ของตัวต่างๆกันบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาเป็นเนเทโร่ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าคุณปู่เนเทโร่เนี่ย skill จะเป็นยังไงแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเราได้ดูพ่อคิรัวไปแล้วเนาะเนเทโร่ skill แรกเหมือนลอยเข้าไปตีเฉยๆพุ่งเข้าไปตีด้วยความรวดเร็วว่องไวโชว์ความเหนือชั้นนั่นเองลอยเข้าไปฟรึบนี่ประมาณนี้แล้วก็อัพขึ้นไปเลยเนเทโร่ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ skill แรกๆยังดูเหมือนกระจอกอยู่นะครับ skill ใหม่ขึ้นมานี่วงเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ AOE แบบกระจายวงมากขึ้นแต่ว่าตีช้ามากๆโอ้โห เริ่มมาแล้วว่ะพุทธองค์ว่ะอันนี้น่าจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับทุกคนว่า skill มันแตกต่างกันยังไงอันนี้ก็คือจะใช้มืออันนี้ประกบกันแล้วก็โจมตีครั้งหนึ่งอันนี้ก็เหมือนแบบไม่ได้โจมตีนะครับผมแล้วก็อัพขึ้นไปอีกว่ามันจะเปลี่ยน skill ไหมนี่เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนแหละโอ้โหดูครับ AOE แบบครึ่งวงตัวละครตัวนี้คือ AOE ใหญ่มากครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงนี่ครับมือเปลี่ยนไหมนี่อันนี้ท่าเปลี่ยนครับทุกคนอันนี้แบบตบ2มือนะนี่ชัดเจนนะครับผมมือจะไม่เหมือนกันถึงแม้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะเหมือนกันก็ตามแต่นะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายของเนเทโร่ก็เท่าเดิมครับแต่ว่าในราคา 40,000 46,000เนี่ยได้ damage มา 160,000ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับทุกคนนี่ถ้าเราหันตีข้างหน้าโหแต่ว่ามันตี6วิไงตีค่อนข้างช้าครับแล้วก็160,000เนี่ยมันจะจัดการตัว Air Wave 50 ได้ปะวะผมว่าอาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่ามันตีช้าทุกคนเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนตอนนี้เราก็โอเคเห็น skill ของเนเทโร่แล้วก็เป็น skill ที่สวยงามนะครับก็คือตอนที่เนเทโร่ออกมาเนี่ยเมื่อประมาณ1ปีที่แล้วนะทุกคน skill นี้คือเป็น skill ที่อลังการมากนะถ้าเทียบกับ skill ตัวอื่นๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็น All Star ทำใหม่ทุกวันนี้ผมว่าน่าจะสวยจัดเลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมันไม่สวยเท่าไหร่อาจจะมีเนเทโร่6ดาวในอนาคตแหละเราก็ต้องรอดูนะครับผมโอเคแล้วตัวต่อไปเรามาดูกันที่อูโบกินกันบ้างนะครับอูโบกินก็ลงมาแล้วเป็นตัวธาตุไฟโอ้โหไฟออร่ามาเลยเชียวนะครับทุกคน skill แรกก็ฮะมึงทำ damage ยังอ่ะ 6.1 วิโอ้โหเหมือนพยักหน้าไม่ทำอะไรนะครับผมพยักหน้าแล้วก็ปล่อยอะไรออกไปก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันว่ามันคือ skill อะไรนะครับแต่ว่าเราก็อัพขึ้นไป3ขีด3ขีด skill ใหม่จะอลังการไหมมาดูกัน ชูแวบ ปึ๊บ เอ้ยตัวนี้มันเป็นตัวใช้เสียงเหรอวะอารมณ์คล้ายๆกับ ในหนังมาเวลอะที่มันใช้เสียงระเบิดออกไปนะครับผมแต่ก็ประมาณนี้มันไม่อลังการเลยหวังได้แต่ว่า skill สุดท้ายจะอลังการไหนมาดูซิ power shot โหอารมณ์เหมือนกับเนเทโร่เลยว่ะทุกคนวงใหญ่เหมือนกันโอ้โหแต่ว่าเอฟเฟกไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะแต่วงใหญ่จริงครับแต่ damage ก็ไม่เยอะเหมือนกัน damage 40,000 เชี่ยทำไมจาก hunter เนี่ยค่อนข้างที่จะวงใหญ่กันยังวะโอเคครับก็ประมาณนี้ละกันอุโบกินแล้วเราก็จะ ดูกรไหมดูกรแรกๆดีกว่าทุกคนกรแรกๆอาจจะได้ดูอยู่นี่ครับลอยเข้าไปแล้วก็ต่อยไม่ยั้งซัดไม่ยั้งเลยทีเดียวเรียกว่ากรเกิดมาเพื่อซัดอย่างเดียวนะครับผมทุกคนแล้วก็เป็น LE ทั้งวงเนี่ยใครวิ่งมาก็คือตายหมดนะครับเข้า LE ของกรที่น่าจะอยู่ได้ยาวๆแล้วก็ตี10วิทำไมตัวละครจากเรื่องนี้มันตีช้ากันอย่างวะแล้วเราก็อัพ skill ดูก่อนแล้วกันนะครับขั้นหลักพันเนี่ยเราอัพไปเลยนี่แล้วก็มี skill ใหม่นะครับบวกจุดไหน skill ใหม่บวกจุดมันจะเป็นไงมันจะต่างกันไหมลอยเข้าไปปั๊บอ๋ออันนี้เป็นซัดทีเดียวครับจากแบบซัดมั่วตอนนี้ก็คือซัดทีเดียวนะครับก่อนไหนดูซิขออีกครั้งหนึ่งครับลอยเข้าไปแล้วก็ป้าบป้าบเหมือนกระทืบครั้งหนึ่งแล้วก็ต่อยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็อัพขึ้นไปต่อเลยครับทุกคนเฮ้ยเริ่มหลักหมื่นแล้วว่ะเฮ้ย ราคาแค่หลักหมื่นเองเหรอกอนแล้วก็ damage ที่ 500,000นะครับแล้วก็ตีเอ้ยตีไวขึ้นนะโอ้ดู skill ป้าบก็ไม่ได้อะไรเยอะแยะนะแต่เหมือนจะเอฟเฟกเยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรอะเรียกได้ว่าเน้นความเท่นะครับผมไม่เน้นอลังการนะครับในส่วนของกรเดี๋ยวเรารอดูอีกครั้งหนึ่ง มาแล้วครับกรมาอีกแล้วปรึ๊บ นี่ครับแล้วก็มันทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โหผมโคตรยาวเลยว่ะ บึ้มเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ในส่วนของกรแล้วก็ถือว่าราคาถูกมากนะครับแค่ 70,000 เองได้ damage มาจริงๆถ้าอัพขึ้นก็จะอยู่ประมาณ 900,000 กว่านะครับแต่ด้วยความที่นั่นแหละก่อนมันไม่ได้ใช้ครับทุกคนยังไงมันก็ไม่ได้ใช้นะครับผมก็เลยไม่อัพเราไม่มีความจำเป็นต้องอัพจริงๆนะครับทุกคนใครที่หวังจะดูกร175ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่มันก็ไม่มีผลเท่าไหร่หรอกมั้งนะ <laughs> โอเคเราก็ขายกรไปเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัวแอร์มันมาแล้วนะครับผมก็จะวางเนเทโลดักไว้ข้างหลังแล้วกันนะครับให้จัดการตัวแอร์วงโหวงปู่ถึงไหมเนี่ยวงแทบจะไม่ถึงแล้วแต่ว่าเราต้องขยับเนเทโลออกมาอีกสักนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็จัดการได้อยู่เราก็ปล่อยเนเทโลจัดการไปก่อนนะครับตอนนี้โอเคแล้วตัวต่อไปคิรัวครับไหนคิรัวดูได้ปะถ้าราคาถูกเราก็จะดูต่อคิรัวก็ ฮะเดี๋ยวนะกระโดดขึ้นไปแล้วก็ปล่อยพลังฮะต่อยน่าจะทำอะไรแบบรวดเร็วมากเพราะว่าคิรัวแบบสายรวดเร็วอ่ะทุกคนนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับผมโหอัพค่าละหมื่นเลยวะขอดูอุ้ยโอ้โหเชี่ย180,000เผลอพังพลาดไป ไม่เป็นไรครับ ก่อนก็จะประมาณเอ้ยไม่ใช่คิรัวคิรัวก็จะประมาณนี้นะครับผม ซัดหมัดสายฟ้าออกไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปวางข้างหลังแล้วกันเพราะว่าคิรัวค่อนข้างที่จะตีไวนิดนึงนะเดี๋ยวเราเอาคิรัวไปวางไว้กับปู่เนเทโลแล้วกันน่าจะวงนี้ป่าวะขอดูวงก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของคิรัวถ้าคิรัววงตรงนี้ไหวแล้วก็วางตรงนี้แหละก็ได้อยู่โอ้โหดู damage นะครับผมโอ้โหแล้วก็ขั้นต่อไปก็คืออัพ 2 ล้าน8นะครับถึงจะมี skill ใหม่ ซึ่งยังไม่สุดด้วยนะ2ล้าน8เชี่ยคิรัวมันจะแพงอะไรขนาดนั้นนะทุกคน เดี๋ยวดูมันจะตี skill ยังไง ก็ยังคงเป็น skill เดิมนะครับผมพุ่งเข้าไปโจมตีหรือว่าใช้ความเร็วโจมตีนั่นเองประมาณนี้เหมือนเดิมเดะนะครับผมแต่ว่าคิรัวก็เป็นตัวที่ตีไวตัวเดียวนะในเรื่องนี้นะครับผมตี 4.8 วินอกนั้นก็คือ 10 วิบวกๆโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับตังเราก็พอที่อัพกรขั้นต่อไปแล้วนะครับอัพขึ้นมาเลยแล้วกันนี่แล้วก็มาดูครับมี skill อะไรเปลี่ยนไปไหมเฮ้ย skill เปลี่ยนไปยังไงอะกรเหมือนฟ้าผ่าอย่างนี้หรออ๋อเหมือนใช้ความเร็วนะครับผมใช้ความเร็วปุ๊บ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 นี่ครับมากับน้องด้วยนะครับรอบนี้เดี๋ยวรอดูอีกครั้งนี่ครับมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ฟึมลงไปแค่นั้นเองก็แค่นั้นน่ะแล้วก็อัพขึ้นไปขั้นต่อไปนะครับผมเชี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมขั้นนี้มันไม่มีอะไรเลยวะเมื่อกี้แล้วก็ขั้นสุดท้ายปะเนี่ยขั้นสุดท้ายในราคา100 บาทนะครับทุกคนนะจัดไป100 บาทนะครับก็จะมี skill ขึ้นมาให้ทำให้กดนะครับ skill แรกก็คือจะเป็น skill ขอพรนะครับเราก็คงไม่ขอพรอะไรอ่ะเราก็คงไม่ขออะไรเราก็คือฆ่ามอนนั่นแหละเพราะว่าการฮิวเลือดป้อมมันน่าจะไม่จำเป็นสำหรับเราหรอกมั้งนะผมว่าฆ่ามอนน่าจะดีกว่านะครับลองใช้ skill ดูนะครับว่ามันจะหน้าตา skill เป็นยังไงนะครับ skill ฆ่ามอนไหนขอดูดิฟึบโอเค Are you ready? What a bit of potato ไหนล่ะเอฟเฟกต์ ไม่เห็นเอฟเฟกต์เลยทุกคนจบกัน ในส่วนของคิรัวก็คือแพงนะครับแพงแต่ไม่มีคุณภาพสักเท่าไหร่นะ แล้วผมก็จะขายพ่อของคิรัวนะครับเราก็จะมาวางตรงกลางไหมผมว่าเอ้ยเอากดผิดผมว่าวงนี้พ่อคิรัวได้อยู่นะหรือมันจะไม่คุ้มวะเนี่ยทุกคนผมรู้สึกว่าบางทีมันก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่วะอาจจะต้องเอามาตรงกลางวะอ่ะมาอยู่กับพ่อกับเนเทโร่แล้วกันในส่วนของปู่เนเทโร่เนี่ยผมว่าผมขอวางก่อนแล้วกันครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวจัดการตัวแอร์นะครับมันจำเป็นเพราะตัวพื้นมันคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับปัญหาของเราอยู่ที่ตัวแอร์แล้วก็วางเนเทโร่ให้ครบก่อนแล้วกันโอเคครับทุกคนตอนนี้เนเทโร่ผมก็วางครบ8ตัวนะครับเราก็จะมาตีประมาณแถวนี้นะครับทุกคนก็คือให้เนเทโร่เนี่ยตีได้แบบคุ้มที่สุดเท่าที่เนเทโร่จะทำได้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปเราก็วางเป็นพ่อของคิรัวดีไหมแต่ว่าผมว่าผมวางกรก่อนดีกว่าเพราะว่ากรก็คือมันก็เป็นตัวละครที่ AOE ทั้งวงเหมือนกันนะครับไหนขอลองอัพขึ้นไปสิวงตรงนี้ก็น่าจะพอดีนะน่าจะพอดีสำหรับกรเหมือนกันอ่ะโอเคครับทุกคนกรตรงนี้ก็ได้อยู่นะครับก็คือใครที่เข้ามาในวงของกรเนี่ยโดน damage เบิ่มๆโอ้โหดูชาร์จพลังชาร์จพลังเฮ้ยทีมฮันเตอร์ก็เอาเรื่องอยู่เนี่ยทุกคนแล้วเราก็วางกรให้ครบเลยแล้วกันนะครับทุกคนกรเป็นตัวที่ราคาคุ้มมากๆนะครับอาจจะเหมาะกับการเอาไปลง story ก็ได้นะทุกคนก็คือถ้าตีมอนใน story เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเบิ่มๆเลยน่าจะตีหายตีหายอ่ะตอนนี้โอเคครับเราก็จะอัพกรให้ครบ8ตัวกันเลยครับทุกคนโอ้โหแล้วตอนนี้คือกรแม่งตีแบบอลังการมากอะทุกคนผมแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับตอนนี้อลังการเกินไปไหมเนี่ยนี่ครับทุกคนกรเราก็มาครบ8ตัวกันแล้วนะครับรอมอนวิ่งเข้ามาในวงใครวิ่งมาในวงบอกเลยว่าตายแน่นอนนะตอนนี้โอ้โหแต่ว่าเอฟเฟกต์คือมันมองยากมากอะทุกคนหรือว่าผมจะเอาพ่อของคิรัวมาไว้ข้างหน้าเลยดีวะเพราะว่าข้างหลังก็คือมันค่อนข้างจะวุ่นวายกันอยู่แล้วอะเราเอามาข้างหน้าเลยดีกว่านะครับทุกคนจัดไป นี่เอามาต้อนรับแบบหน้าบ้านกันเลยนะครับทุกคน damage ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนี่ยโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับพ่อของคิรัวของเราก็วางครบ8ตัวพอครบ8ตัวปุ๊บแม่งดันมอนกลับไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ขนาด damage แค่ 12,000 เนี่ยแม่งดันมอนกลับไปได้เฉยที่ wave เกือบ50อะไรกันวะครับเนี่ยแล้วก็ที่เรายังเหลือนะครับผมนั่นก็คืออุโบกินนะครับในส่วนของอุโบกินเราก็น่าจะวางข้างหลังปะเพราะว่าวงมันก็ได้อยู่ไหมเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งลืม <laughs> โอเคครับอุโบกินก็วงประมาณนี้เราอาจจะต้องวางหลังสุดเลยดีกว่าวะผมว่านะอุโบกินเอามาตรงนี้เลยนี่ครับจะได้แบบตีทั้งหมดเลยนะครับผมตีข้างหลังด้วยอะไรเงี้ยแม่โอเคประมาณนี้นะครับเอ๊ะ หรือว่าอุโบกินมันจะติดไฟด้วยวะทุกคนถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพราะมันเป็นธาตุไฟไงเผื่อมันติดไฟเดี๋ยวโดนด่านะครับอุโบกินผมเอาเป็นแบบนี้เลยละกันเอามาไว้ข้างหน้าเดี๋ยวพี่ลองดูดิถ้ามันตีจะติดไฟปะวะติดไหมเนี่ยสรุปติดปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนถ้ามันไม่ติดไฟเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเอาไปข้างหลังไงเข้าใจปะโอ้แต่มอนมันยังเลือดไม่เยอะอะดิมันต้องรอดูมอนเลือดเยอะกว่านี้ก่อนนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับ damage 40,000 ผมเอาเป็นว่าอุโบกินเนี่ยผมจะ วางกระจายไว้เลยแล้วกันนะครับไม่ว่าอุโบกินจะเป็นยังไงนะครับเราก็จะวางกระจายไว้ก่อนเลยแล้วกันอันดับแรก <laughs> นะเพราะว่าวงมันก็ใหญ่อยู่อะยืนที่ไหนมันก็น่าจะคุ้มนะครับทุกคนผมคิดว่าอย่างนั้นนะโอเคแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นี่ครับถ้ามันติดไฟจริงๆก็น่าจะติดตลอดทางอยู่แล้วแหละนะประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ก็มี2ตัวแล้วก็ที่เหลือผมก็เอามาข้างหลังหมดเลยแล้วกันนะครับช่วยกัน spam damage ช่วงท้ายนะครับผมจัดไปโอเคครับทุกคนในส่วนของอุโบกินก็เรียบร้อยนะครับวางเสร็จแล้ว8ตัวแล้วก็ตัวที่เหลือก็จะมีแค่คิรัวนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของคิรัวเนี่ยนะวงมันก็ประมาณนี้ เราเอาคิรัวไปที่หลังข้างหลังได้ไหมวะแต่ว่าข้างหลังก็จะไม่คุ้มอีกอะเดี๋ยววางคิรัวสักแถวนี้แล้วกันนะครับทุกคนเราวางได้ไม่เยอะเลยนี่ครับโอ้โหก็ติดขั้น2.8 ล้านอีกแล้วอุ้ยแต่ไม่ติดดีกว่า <laughs> อัพตันแล้วดีกว่าราคาคิรัวตอนนี้อยู่ที่ประมาณตัวละ4 ล้านนะครับซึ่งได้ damage นี้มามันคุ้มไหมวะผมก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะแต่ว่าก็นั่นแหละครับเราก็จะเป็นที่เราต้องใช้นะครับผมเพราะว่าเราซื้อมาแล้วไม่ใช่ทีเราเอามาแล้วนะครับทีมฮันเตอร์เราต้องครบทีมจัดไปที่เหลือก็คือมีตังค์เท่าไหร่อัพให้คิรัวแค่นั้นแหละนะเดี๋ยวขอเก็บตังค์ไปก่อนแล้วกันทุกคนตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากเดี๋ยวรอดูที่ wave 59ว่าเนเทโร่กับพ่อของคิรัวเนี่ยจะจัดการตัวแอร์ได้หรือเปล่านะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ที่ wave 58นะครับตัวแอร์ก็ออกมาแล้วโอ้โหตอนนี้เอฟเฟกต์โคตรอลังการครับแล้วก็เฮ้ยตัวแอร์ตายเฉยว่ะ58ตัวแอร์ตายนะทุกคนเดี๋ยวรอดูตอน60ตอน60ตัวแอร์ออกมาอีก wave หนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้โอ้โหดูทีม Hunter X Hunter นะครับผมเป็นอีกทีมหนึ่งที่ skill เนี่ยอลังการใช้ได้นะแล้วก็ที่อลังการสุดเลยที่เห็นก็คือไอ้กอนนี่แหละแม่งอลังการเวอร์นะครับผมแล้วก็จะ ปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันเพื่อดูนะครับว่ามันทำ damage ยังไงกันบ้างนะครับผมตัวแอร์ตายยังไงนะครับตายง่ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โอ้โหเฮ้ยเข้าวงนี้เฮ้ยทำไมมันตายง่ายขนาดนั้นน่ะมันใช่เนเทโร่จริงเหรอวะที่ตีอ่ะหรือว่ากรตีโดนวะทุกคนมันแปลกๆนะเนี่ยแต่ว่ากรมันไม่ได้ขึ้นว่าตีตัวแอร์นะเว้ยแต่ว่าทำไมตัวแอร์มันตายเมื่อเข้าวงวะอ๋อเลือดมันแค่500,000เองทุกคนเจอเนเทโร่ก็ตายดิปกติคือ wave 61เนี่ยผมจำได้เลยตัวแอร์เลือดมันจะอยู่ที่ประมาณ4ล้านนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือเหลือ500,000แม่งโดน nerf ไปโคตรเยอะเยอะมากนะครับผมถ้างั้นโอ้โหเราได้ไปแบบ 70-80 ได้สบายเลยนะตอนนี้โอเคแล้วมีตังค์เท่าไหร่แล้วก็อัพคิรัวไปก่อนเลยตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอีกครับทุกคนเราก็ได้แต่รอ wave ชิวๆไปนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยว skip ต่อนะครับเอาแบบไปช่วงที่มันตึงๆก่อนละกันตอนนี้ยังไม่ตึงเอาแบบช่วงที่พวกกรเนี่ยเริ่มเอาไม่ลงดีกว่านะครับค่อยเจอกันโอเคไปกันโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับที่ wave 70 กันแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีตัวแอร์ออกมาแล้วน่าจะ71มั้งนะครับเราก็จะวางคิรัวต่อตอนนี้ซึ่งคิรัวผมมีคิรัวตันอยู่3ตัวนะครับแล้วก็ตัวที่4กำลังจะลงมานะครับผมแต่ว่าตัวที่4น่าจะยังกด skill ไม่ทันมั้งนะเดี๋ยวเราต้องรอดูก่อนว่าเราจะกด skill ตัวที่4ทันหรือเปล่านะครับซึ่งในการรับมือตัวแอร์นะครับผมดู damage ของเนเทโร่ตอนนี้แล้วก็พ่อของคิรัวตอนนี้นะครับน่าจะเอาไม่ไหวแน่นอนนะครับทุกคนเราน่าจะต้องกด skill ของคิรัวเพื่อจัดการตัวแอร์ช่วยแน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะรอดกันไปได้หรือเปล่านะครับแล้วก็นี่ครับอัพคิรัวไปอีกขั้นหนึ่งตัวแอร์ออก71ป่ะวะหรือ72หรือ73ไม่มั่นใจเดี๋ยวมารอดูกันโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ wave 73นะตัวแอร์ก็ออกมาแล้วเลือด7ล้านครับทุกคนซึ่งการที่มันเลือด7ล้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างชั้นกับไม่ใช่ห่างชั้นกับเนเทโร่มากนะครับเพราะฉะนั้นผมเตรียมที่จะกด skill เลยละกันเพราะว่ามันเนเทโร่คงไม่ไหวอะทุกคนนะเดี๋ยวลองรอเข้าวงก่อนละกันไม่รู้ว่ามันต้องรอเข้าวงหรือเปล่านะแต่ว่าเรากดเลยละกันนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหนี่ครับเรียบร้อยเลือดเหลืออยู่3ล้านครับทุกคนโอ้โห3ล้าน5ล้านไม่ไหวอยู่ดีนะครับเราก็เอาคิรัวออกอีกนะครับสั่งตาย skill สั่งตายโอ้โหยังไม่ลงปะวะถ้ารอเนเทโร่ตีจะตายปะวะทุกคนตายว่ะตาย1ตาย2เฮ้ยตัวที่3น่าจะตายนะ โอเค เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม ถ้าไม่เรียบร้อยต้องกดโอเคครับเรียบร้อย เราเหลืออยู่คิรัวอีก1ตัวนะครับทุกคนตอนนี้แล้วก็ damage เท่าที่มันทำเหมือนมันจะคูณประมาณ 3-4 เท่านะประมาณนั้นเลยทุกคนไม่เยอะมากนะครับผมโอ้โหตอนนี้ก็ยังไม่สามารถกด skill ได้เพราะว่าตังยังไม่พอตอนนี้ที่ wave 75 ครับถ้าตัวแอร์มา wave ถัดไปเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเรียบร้อยนะทุกคนไม่น่ารอดว่ะเพราะว่าคิรัวหมดแล้วไงทุกคน skill ก็โอ้โหรีช้ามากครับทุกคนตอนนี้เฮ้ยแต่ว่าเราสามารถขายคิรัวได้นะเราขายคิรัวมากด skill ดีกว่าครับทุกคนนี่คือแผนของเรานะครับตัวที่กด skill ไปแล้วเราก็ปล่อยมันไปครับแต่ว่าเราเอาตัวใหม่มาครับทุกคนเพื่อที่เราจะมากด skill อีกครั้งหนึ่ง จัดไปหวังว่าเราจะรอดไปได้นะครับผมนี่ครับ76แล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็สั่งตายไปเลยนะครับ โดนแค่นี้ไม่ถึงตายว่ะทุกคนตัวแอร์ไม่ยอมตายครับนี่ครับโอ้โห 5M เหลือตั้ง 5M เนี่ยทุกคนโอ้โหแล้วฝั่งนี้ก็คือผมต้องอัพว่ะอัพฝั่งนี้ปุ๊บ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 แล้วก็เหลือ 5M ป่ะ 4M ใช่ไหมได้เลยกดลงไปเปี้ยงเหลือ 2M ทุกคนเชี่ยแล้ว 2M ทันป่ะวะทันไหมวะ ข้างหลังวางข้างหลังเลย เอาแบบเห็นกันจัดๆครับทุกคน คิรัวฆ่าได้ไหมปึ๊บ เชี่ยไม่ตายเหลือ 400,000 โอ้โหทุกคนตังหมดครับไม่ทันเรียบร้อยได้77เหี้ยตังไม่พอครับมีปัญหาที่ตังครับตอนนี้จบกันโหถ้าเราได้เนเทโร่มาข้างหลังอีกสักตัว2ตัวเนี่ยน่าจะผ่านได้แต่ว่ามันทำไม่ทันเนี่ยทุกคนเราไม่รู้นะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็สุดแล้วล่ะครับทีม Hunter X Hunter ได้77 wave ครับทุกคนก็โอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีม Hunter X Hunter นะครับก็ไปได้ทั้งหมด77 wave ก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่ามันไม่แย่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะแบบ60น่าจะเผลอๆแบบ63 64มั้งตัว L อาจจะเข้าบ้านไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็นั่นแหละตัว L เข้าบ้านเหมือนกันอันนี้ขนาดเราใช้สูตรแบบคิรัวสแปมแล้วเนี่ยก็ยังไม่ไหวอีกนะครับก็ถือว่าสุดจัดเลยแหละสำหรับทีมนี้ใครที่เป็นแฟนๆ Hunter Hunter นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Bew Pakorn ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับใครอยากดูทีมไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน